โอ้ นี่ไง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ป่าวัดป่าจริงๆ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
จอดไว้ตรงไหน
พูดแล้วสิบ่สิไป
แม่นบ่ กรรมการบ่
แม่นเลยกรรมการ
จอดทางนี้ก็ได้แล้วมั้ง ขึ้นไปอยู่บ่
บ่
บ่ต้องขึ้นไปหรอก
จอดดีเลย
หมุนกลับทางไปพุ่นบ่ ขึ้นไปบ่
นี่แหละ
โอ โอเค พี่น้องครับมาเด้อมาหอดจอดถึง สาธุสาธุสาธุ โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> สาธุสาธุ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นมัสการครับ นมัสการครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ไปละอะไรเนี่ยเป็น
เป็นเป็นเรื่องเงินนะคะ
ใช่คุณต้องพอ
เป็นเรื่องหลวงพ่อบ่
เดี๋ยวบอกให้ขอต้นหน่อย สวัสดี กรรมการทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้อยู่นี่หรือไปไปใช้ครับ
ขึ้นข้างบนค่ะ
โอ้ขึ้นข้างบน เอา เอาทาง
มาอยากเพิ่นบอกแม่ไปพาไปน้ำเพิ่นอยู่นี่
เอาย่าน
อืม
เอาสร้างเป็นว่ะ
หมอลำ
กระเทยกระเทยดูมึงยาน
ไปไหมไปกับหมอลำบ่
เออมึงจะมานอนถามเนาะกระเทยดูมึงยาน คุณแม่ไปพาไปกับเพิ่นอยู่แต่มาอยากเพิ่นจังได๋
ตรงนี้ เอฟ ซี นะฮะ
ว้ายพวกนี้เด้อค่ะ
มีโอกาสโอ้ยที่นั่งของซิมซี่
ว้า
โอ้
ย
ขายซี่ขาดเลย
นี่สนเนาะ
เอาเดินทางกี่โมง
แล้วได้ก็สิแบบหาโมงครึ่งพุ่นแหล้วครับหาโมงแลง
ครับ
มันกันซึ่งรถมันติดแน่เนาะยามมื้อแลง
แม่นสี่ห้าโมงติด
มันก็ติดไฟแดงติดหยังแน่ก็ ก็เลยช้าแหน่จักหน่อยครับ
นี้ก็ประชุมกันแล้วเมื่อวาน วานก่อน
โอ้ เร่งด่วนคือกัน <laughs> งานด่วน
งานด่วนครับ
งานด่วน
งานด่วน ครับผม
วันที่หนึ่งคืนที่หนึ่งที่ผ่านมา งานหลายบ่น่ะ
งานก็ พอมีอยู่ครับเดี๋ยวนี้
เริ่มมีแล้ว
ก็มันของหัวก็เริ่มเนาะครับเนาะ
เริ่ม
เริ่มหน้างานแล้วล่ะก็ดีขึ้นอยู่ครับดีขึ้นหลาย
โอ้ โหเอาเอาเอาไปเลยไป
<laughs> อ๋อผู้หญิง
<laughs> ใหญ่ง่วงนอน
คนละคนละกลุ่มครับอันวัดวัดนั้น ยังที่มาล่ำปีไก
แต่ก็อยู่ร่วมกันนี่ห่างกันโลนึง
เนี่ย
ครับวัดวัดนาเยียบ่
ชาวบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มาล่ำปีไก่
ที่เล่นตลาดไป
ทำกุศลบ้าน
เป็นกุศลบ้าน
ก็เพราะว่าปีไก่แล้วปีนี้แล้วเนาะ
เพื่อนที่สองบ่
ปีนี้แหละ
ปีนี้
เพื่อน
ปีที่
ขึ้น
ที่สอง
สอง
ขึ้นสองครับต่อจาก
ปีแรก
นกพงศกร
ครับ
เสียงมีหก
ขึ้นสองครับ
น้ำมีหกไหม
เพื่อนแรกมาแสดง
เสียงมีหก
น้ำมีหก
เพื่อนแรกแล้วเพื่อนที่สอง
ขึ้นสองครับขึ้นสองครับ
ขึ้นที่สองแล้วครับ
เพื่อนที่สองมันก็เพื่อนแรก
วันนี้ก็สิมีวันที่สาม วันเดียววันที่สองเนาะพอพอต้นวันที่สาม
วันที่สอง
อยู่บ้านกลาง
วัดกลาง
บ้านกลางตำบล เดชอุดม
เดียดครับ
เดชครับ
โอ้วันกลาง
ครับผม
พาไปทาง
กลาง
ทางหวย
สามเจ็ดสาม
สามเดือนใด
มกราครับ
มกรา
ก่อน
เข้ากุมภา
ก่อนอยู่ครับ
ในช่วงกุมภาเขามาในเขตสีเขตอุบลบ่
สิมีอยู่ครับมีอยู่ดอกเห็นคิวอยู่
เออ อันว่าบ่ไปใครอยู่การ
ฟังบนเท่านั้นว่าพี่บุญกะมีแล้ว
การเคลื่อนย้ายขนย้าย
ครับพี่บุญมังสาหาร คิวหนึ่งแล้วเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เออกุมภา ภาช่วง ช่วงเดือนกุมภามีงานเป็นบนเดือนสามเดือนสี่
สถานที่โล่งเข้าก็ต้องยากเลยเป็น ห้องความใหญ่ห้องดีแล้วนะ
โอ้ยสถานที่ กว้าง มันร่วมทั้งนี้ว่า
อยู่อยู่นี่บ่ครับ
แม่น
โลกมันจะ กว้างกว่าวัดบ้านหลายเท่า
อืมหลาย
เต็มที่เลย
มันสะดวกสบายแล้วครับเวลาทำการแสดงมันจังสิคล่อง บางเที่ยแคบไปมาเฮ็ด
เสียง เสียงเนี่ยเต็มที่เสียง
แม่นครับระบบเสียงก็อัด
อันคือวัดบ้านมันอัด
เอาพอผมมาเลยตอนประมาณนี้
อัด
ครับ
เออเสียงมันอัดมันบ่ได้เสียงบ่ได้เต็ม
เออสมัย
อ่าตอนอยู่สาวน้อยก็มาวัน
ที่
ตอนปีปีใดตอน
ปีหกสาม
สิแม่นเหรอครับ
ปีหกสาม
มาหามันแก่นนคร
สลับพอกันแล้วเนาะ
แล้วก่อนมีความสูงกับหนึ่งเพชรชัย
ครับผม มาเรื่อยๆอยู่ทางนี้ก็ได้ปี เป็นที่ว่าได้เยี่ยมมาก เดี๋ยวอุดม
โอ้ย ผู้ใดก็ว่ามา
นี่วันที่หามีนาครับสาวหน่อยคนลง
เป็นลำเพื่อนเป็นลำ
วัด
เออ
เพื่อน
เดี๋ยวเกิดนี่ละ
ครับ
ตามเลยสั่น
พ่อมีกระแสอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ปีนี้ยัง
ธรรมดาพวก
เวที
เพิ่มขึ้นดิ
เวทีใหม่เบิดเลย
ไม่เบิดเลยเหรอครับ ทำไม่เบิดทุกอย่าง
เทียบเท่า
ฮอดหนานั่นแห่งสิ
เทียบเท่าสาวหน่อย
แห่งสิลงโตแล้วกัน บ่เรียกว่า มันก็
หมอลำแล้วหาจากหมอลำเลย มันหาได้
มีจังซั่นล่ะครับเพราะว่า
จ้างขามปีมาทำ
เออ
มาจ้างในจอเลยนะ
ทุกมื้อนี้คันคันช่วงเทศกาลข้ามปีก็ยังบ่ได้เด้
เออ
ต้องข้ามสองสามปีครับเดี๋ยวนี้เขาฟิกไว้เบิดแล้ว
เนี่ย
ก็ได้มือดีเขาฟิกไว้เบิดแล้ว
คิวยาวเลย
ยาวเบิดแล้วครับเป็นระบบใหม่เบิดแล้ว
มีวิทูลก็มาให้ข้ามคุณ
ธรรมดามันสิขึ้นไปสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
โอ้ ก็แสดงว่าจ้างหมอลำใหญ่ประจำบ้านเฮา
เออมีสามวัดนี่นะ
มีสามบาท
วัดนาเยียวัดป่านาเยียป่านาเยียปีนี้ก็สาวหน่อยมา
เอาสิขออนุญาตบอกกับเพิ่นตัวมัน
ครับ
อาจารย์เพิ่น
อ่าก็ได้ ตามสบาย
เดี๋ยวผู้ใหญ่เส้นเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ท่านผู้ช่วยผู้ช่วยทั้งสองท่านเนาะครับ ขออนุญาตหลักฐาน พี่น้องคณะกรรมการเดี๋ยวผมขออนุญาตสิขยับมาทางพี่นะครับสิอ่านให้ฟัง พอข่าวๆมา เพราะว่า บัตรเพิ่นว่าหันเอาขึ้นไปแล้ว
เอาขึ้น
นะครับก็คือ
พอผู้ใหญ่แล้ว บัตรบัตรเอาขึ้น
นาย ผู้ว่าจ้างนะครับข้าพเจ้านายสุนทรราศีผู้ใหญ่บ้านนะครับ ปยบหมู่ แปดนะครับ บ้านนาเจริญ ตำบลนาเยี่ยอำเภอนาเยี่ยจังหวัดอุบลราชธานีครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ อ่า
สี่
ศูนย์ สี่ ห้า สี่เนาะครับผมซึ่งต่อไปนี้อ่าเรียกว่าผู้ว่าจ้างกับนายมนัชชัยนามวงศาผมเนี่ยครับ ผู้ว่าจ้างต้องการจ้างคณะหมอลำคณะหมอลำเพชรลำเพลิน เพื่อไปแสดงในงานครับเดี๋ยวผมระบุในงานอะไรครับ
บุญมหาชาติ
บุญมหาชาติเนาะ
บุญพระเวทนั่น
จะไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อบัดนี้
มหาชาติ บุญพระเวท
ครับบุญมหาชาตินะครับ ตรงกับวันที่สิบหก
กุมภา
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็คือปีหน้านี้แล้วเนาะใกล้ๆนี่แหละว่าโดนนี่ วันนี้ซึ่งต่อไปนี้ ผู้ว่าจ้างต้องจ้าง ค่าจ้างเป็นเงินจุดๆๆ <laughs> คุยกันแล้วถือว่าแน่นอน <laughs> จุดๆๆแล้วเอา ก็โอเคแล้วเนาะ นะครับ สองแสนแปดหมื่นบาทนะครับเป็นหน้าที่ของหมอลำแล้วก็ผู้ผู้ว่าจ้างนะครับต้องให้ความปลอดภัยแก่ผู้แสดงตลอดเวลาทำการแสดงก็คือเรารักษาปกติอันนี้มันเป็นสัญญากลางครับสัญญาตัวนี้ผมล้างไว้ตั้งแต่อยู่วงเก่าอันเดียวกันแล้วก็นะครับมีเบิดครับแล้วก็ไฟฟ้าก็เป็นของผมเนาะ นะครับเป็นของหมอลำบ่ได้บ่ได้ยาก
เครื่องทำไฟเครื่องทำไฟ
น้ำวัดเด้อ
เครื่องปั่นครับ
นะครับ เครื่องปั่นไฟครับ
พี่ครับ
แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของสัญญาก็มีอยู่ในนี้แหละครับคันเฮาเคยจ้างกันแล้วมันก็สิได้รู้ว่าประมาณใดจึงลงลายลักษณ์อักษรไว้บัดนี้หมายเหตุน้ำดื่มสามสิบถังหลังเวทีนะครับให้หมอลำนำ อาหารเจ้าภาพให้ข้าวสารสามถุงปุ๋ยก็เป็นข้าวข้าวข้าวเหนียว
มันเหนียวบ่ครับ
ครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าจักถุงนึงก็ได้ก็ดี
เจ้ามีอยู่
ข้าวเหนียวสองถุงข้าวเจ้าถุงนึงก็ได้ครับเพราะว่ามัน
เจ้ามีอยู่
กินสลับขับเข้ากัน
ค่ะ
นะครับอาหารหมูป่าไก่ก็ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งห้าสิบกิโลผมจะทำกินเองผมมีแม่ครัวมานำ
ค่ะ
เฮาสิมีน้ำใจมีบักฮุ้งบักหอยเป็นถุงมาให้ก็ก็ดีครับ และก็ในส่วนของ น้ำดื่มไว้หลังเวทีแล้วก็บัดนี้สิมีอยู่ว่าวันทำการแสดง ผมหมอลำจะตั้ง ต้นผ้าป่าไว้ สองพัน บาท แล้วก็สิลงแพน้ำพี่น้อง พี่น้องเฮาคันเฮ็ดบุญหลายบ้านได้หลายก็ สองสามหมื่น สี่หมื่นก็แล้วแต่เด้ ก็ถวายในช่วงคืนนั้นเลย เพื่อ ว่าง่ายเนาะพอได้เป็นการลดค่าหมอลำลงจักหน่อยครับช่วยกัน
พอได้ตื่ม
พอได้ตื้มกันครับ
มีบุญนำกัน
เบอร์โทรศัพท์ก็ถูกต้องนะครับเนาะอันนี้ ผมจึงลงลายลักษณ์อักษรไว้แล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ
เดี๋ยวมาหมอบเงินไป เดี๋ยว
<laughs> ก็ถือว่าแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือมองเดียว
มองว่าเรื่องเดียวเลยละมองนี่ละ
<laughs> กันเนาะมองเดียวแต่ละขั้นตอนสุดท้าย นะครับ เดี๋ยวสัญญาผมหนึ่งท้าย
ถ้าเรียนหญิงเรียน
ถือว่าพี่น้องมาเป็นพยานนำกันแล้วล่ะหมอลำมาหอดแล้วเด้อ ครับ
ใช่
โอ้ไข่อ้อมมือ มือมือเพิ่นมา
การแสดงเออแก่
เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ ไปเบิ่งเจ้าของบัดนี้
จ้า
ผู้คนจ้างเพิ่นหูเดี๋ยวเพิ่นช่วยจ้าง เอากดมาเลยครับกดวิดีโอมาเลย
ไปไปนี่ไทยเหรอไทยยัง
กดวิดีโอมาเลย
เดี๋ยวยังไทย
เอา มาครับมาบัดนี้ เดี๋ยวเร็วเนาะบัดนี้นะครับขออนุญาตนมัสการพระคุณเจ้า นะครับ ทั้งสองรูปมื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านนะครับมาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องชาวอำเภอนาเยีย สถานที่ตรงนี้คือวัด
ป่านาเจริญ
ป่านาเจริญ บ้านครับ
บ้านนาเจริญครับ
ว่านาจะ
ตำบล
นาเยีย
นา
อำเภอ
นาเยียครับ
นาเยีย
จังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อนี้ก็ถือว่าเซ็นสัญญาว่าจ้าง ดึกสุดพิเศษเลยครับเวลาตอนนี้สี่ทุ่มกว่านะครับตรงดิ่งมาก นะครับในวันที่
สิบหก
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดครับ
ในงานประเพณีก็คือบุญ มหาชาติหรือบุญพระเวทพี่น้องบ้านเฮานะครับมาพอพี่พอน้องทางพี่คาราวานทีมงานสองร้อยกว่าชีวิตครับหมอลำเพชรลำเพลินจะได้มาทำการแสดงนะครับถือว่าเป็นครั้งที่สองในอำเภอนาเยียนะครับตั้งแต่ ตั้งวงมาก็ได้มีโอกาสโอ้เป็นบุญบารมีของลูกหลานทีมงานขอบคุณมื้อนี้ขอบคุณท่านหลักๆนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ก็คงสิบ่แม่นสายจวดดอก <laughs> นะครับว่าเป็นผู้ว่าจ้างแล้วก็ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านครับและ คณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ท่าน พระอาจารย์นะครับพระครู่หลวงพ่อเจ้าอาวาส นะครับพระมหาเป็นพระอาจารย์นำกันไปประสานกันประสานงานพอกันเด้อพี่น้องเด้อจ้างแล้วครับ จ้างแล้วหมอลำเพชรลำเพลินหมอลำเพชรลำเพลินครับ ฝาก ให้พี่น้องมาเอาบุญนำกัน บุญพระเวท นะครับมวลมวลแท้รับประกันว่าในซีซั่นสามปีนี้ความยิ่งใหญ่อลังการ นะครับบ่น้อยหนาเด้อพี่น้องเด้อ